สวัสดีครับ ผม MheeGamer วันนี้มาพูดเรื่อง Star Wars Jedi Survivor ครับ Jedi Survivor เนี่ยเป็นภาคต่อของ Star Wars Jedi Fallen Order เรื่องราวของ Cal Kestis พาดวันที่หนีรอดจาก Order หกสิบหก แล้วก็ต้องกอบกู้นิกายเจไดมันเป็นเหมือนส่วนผสมระหว่างซีรีส์ Star Wars กับ Uncharted อะต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ย อี เอ ทำ Star Wars ไว้ค่อนข้างเละครับ จนกระทั่ง Fallen Order ออกมา พอ Fallen Order ออกมาเนี่ย ก็ได้ใจแฟนๆ ไปเต็มเลยผมก็ชอบนะครับ เพราะงั้นตอนที่เขาประกาศภาคต่อออกมาผมก็เลยเฝ้ารอครับ รู้สึกว่าเชี่ยมันต้องเล่นแล้วนะครับ และพอภาคต่อออกมาจริงๆ ก็ต้องลองเชี่ยเหมือนกันครับ เชี่ยอะไรเนี่ย คือผมเล่นไปหน่อยแล้ว แล้วผมรู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะว่าตัวเกมมัน optimize ออกมาได้แย่มากๆครับ ผมเล่นไปได้ไม่ไกลนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วระหว่างที่เล่นเนี่ย ผมรู้สึกโคตรเซ็งนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันเจอปัญหาตลอดเวลาเลยระหว่างที่เล่นเนี่ย มีภาพแบบชัตเตอร์ตลอดครับ คือมัน freeze แบบกึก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 ไม่ใช่แค่นั้นครับ frame rate เนี่ยมันร่วงกระจายครับ ร่วงแบบไม่น่าให้อภัย คอมผมไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็ถือว่าแรงแหละ เป็น ซี พี ยู ค่อนข้างจะเก่าแล้วครับ คือ ไอ เก้า Gen เก้า ส่วนการ์ดจอเนี่ย เป็น สามศูนย์แปดศูนย์ Ti มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่มันจะรันได้ไม่ถึง หกสิบ เอฟ พี เอส ใน Resolution สอง เค แบบปิด Ray Tracing คืออย่างงี้ ตอนผมเปิดเกมอ่ะ ผมว้าวนะ เพราะว่าภาพมันสวยมากแล้วมันก็ดูมีอะไรอัปเกรดจากภาคแรกมาก แต่มันกระตุกแบบกระตุกยังไงก็ไม่รู้ครับ กระตุกเยอะมาก เล่นๆแล้วก็กระตุกเล่นๆแล้วก็กระตุก ก็เลยไม่ได้อัดมาให้ดูครับ ทีนี้พอมันกระตุกใช่ไหมเริ่มหงุดหงิดก็เลยปรับ option ต่างๆ ลงจาก High เป็น Medium จาก Medium เป็น Low ปรับเท่าไหร่มันก็ไปไม่ถึง หกสิบสักที มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ประมาณนี้ วนๆอยู่เท่านี้ครับ frame rate ไม่ขึ้นแล้วภาพยังกระตุกเหมือนเดิม คือผมอะชอบเล่นลื่นๆครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็ไม่มีปัญหา แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ลื่นแล้วมันยังมีปัญหาอีก ผมก็เลยแบบอ่ะ งั้นเพื่อความลื่นเราลดความละเอียดลงเหลือ สอง เค แล้วกัน แต่พอปรับไปแล้วมันเหมือนเดิม อาการชัตเตอร์อาการแบบ freeze น้อยลงแต่ว่ายังเป็นอยู่อ่ะ ผมก็เลยแบบอ่าไม่ใช่ละ เกมมีปัญหาแน่ๆ ก็เลยหยุดเล่นก่อนเพราะว่ามันเสียอารมณ์จริงๆครับ ผมก็เลยลองไปดูที่คนอื่นเขาว่าไงกันบ้าง เจอรีวิวเข้าไปแบบแดงเถือกเลย ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น mix แล้วมั้งตอนอัดคลิปอะแต่ตอนนั้นน่ะแดงเถือกเลย ผมเลยแบบก็เลยไปเปิดดูครับว่าเจออะไรมาบ้าง เห็นประสบการณ์ของคนอื่นก็แย่พอๆกัน คนที่รีวิวเกม คนที่ได้เกมไปรีวิวก่อนเนี่ย เขาจะเจอบั๊กในเกมเยอะไปหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ เกมมีบั๊กเสียงนะครับใน cutscene เนี่ย เสียงมันจะกระตุกกึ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 กผมไม่เจอนะ เพราะว่าอาจจะเพิ่งเริ่มเกมแล้วก็เขา patch day one ไปแล้ว แต่ขนาด patch day one ไปแล้วยังแย่ขนาดนี้ <laughs> ไม่ใช่แค่นั้นครับ performance เนี่ย หลายๆคนเจอปัญหาแบบผมเลยก็คือ ปรับเท่าไหร่แม่งก็รันเท่าเดิม ปรับแบบแย่ๆนะครับ ปรับ low ความละเอียด Full เอช ดี หรือว่าต่ำลงไปก็ยังแบบไม่สามารถเล่นได้ลื่นๆน่ะตัวเกมภาคนี้เนี่ยมันจะมี Open Zone นะครับ มันจะมีโซนที่ใหญ่ๆ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าพอไปถึงโซนพวกนั้นเนี่ย frame rate ร่วงกระจายครับ แล้วถึงจะได้รับคำชมดีแค่ไหนแต่แทบจะทุกสำนักรีวิวถล่มยับหมดเลยว่า เฮ้ย performance กาก อีกปัญหาที่เขาเจอเจอกันคือเกมมันกิน ซี พี ยู มากๆ กินจนคนในรีวิวแซวว่า นี่มัน Star Wars ซี พี ยู Survivor แล้วที่แย่คืออะไรรู้ไหมครับ ที่แย่คือทางผู้พัฒนาเขารู้อยู่แล้วครับ ว่าแม่งจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันมี Twitter ท่านหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Web Gaming เขาออกมาโพสต์ครับว่าเล่นเกมไป สอง ชั่วโมง แล้วเกมมันก็เด้งเตือนว่าให้โหลด patch เพราะไม่งั้นเล่นต่อไปมันจะ error ถ้า skip cutscene ต่อไปเนี่ย เกมจะพัง นี่คือรู้อยู่แล้วครับว่าเกมแม่งพังแน่ๆ แต่ก็ยังปล่อยออกมาขาย จริงๆเกมนี้เนี่ยเคยเลื่อนไปครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่พอเลื่อนไปแล้วเนี่ยกลับมาขายก็ยังเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตาม step ครับมีจดหมายออกมาว่า เรารู้ปัญหาแล้วและเราจะปรับปรุงแก้ไขต่อไป มันต้องรู้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันใส่ข้อความลงไปในเกมเลยว่าถ้าเล่นต่อ แล้วไม่โหลด patch เนี่ยเกมจะเสีย แล้วคุณดูราคาเกมครับ เกมมันไม่ใช่ถูกๆ นี่คืออารมณ์เดียวกับ Days Gone Cyberpunk ตอนเปิดตัวเลย บอกตรงว่า Cyberpunk อ่ะผมเล่นผมยังไม่เจอปัญหาเท่านี้เลย เรียกว่าเปิดตัวแย่ของจริงเลยครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังเราก็บอกว่าถ้าเกิดใครเล่นบน พี ซี อย่าเพิ่งซื้อแล้วกันนะครับ รอดูไปก่อนดีกว่า เพราะว่าผมว่าน่าจะอีกนานกว่าจะแก้ได้หมด ส่วนคนที่เล่นบนคอนโซลเนี่ย เจอปัญหาไหมลองเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ เพราะว่าเหมือนเท่าที่อ่านอ่านมาเนี่ยคอนโซลก็มีปัญหาเหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะเท่า พี ซี ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้สึกหงุดหงิดก็เลยมาทำคลิปเล่าให้ฟังนะครับว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งซื้อดีกว่า รอดูก่อน รอลดราคาก็ได้ ไม่แน่พอลดราคาอาจจะแก้บั๊กหมดพอดี <laughs> นั่นแหละครับ ประมาณนี้เลยครับนำคลิปเล่าให้ฟังนะครับ มาบ่นๆให้ฟังนั่นแหละว่าเกมเป็นยังไงบ้าง ใครเล่นแล้วเจอปัญหาอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ